สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนายยูแล้วก็ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ วันนี้จะมาพูดข่าวสารของคุณเปี๊ยกคุณบัวพันธ์นี่แหละค่ะ ที่กำลังมีประเด็นร้อนเกี่ยวกับคลิปนะคะ คลิปเสียงของเจ้าหน้าที่ที่พูดคุยกันเกี่ยวกับถุงดำและก็โซ่นะคะ ก็ทุกคนก็คงได้เห็นแล้วเนาะว่ามีการโยกย้ายกันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ แล้วก็มันมีคลิปเสียงออกมาตอนช่วงบ่ายของวันนี้แล้วมั้ง ถ้าเอ้ยของเมื่อวานเนาะ มายเลิฟเจจำผิดนะคะ นี่แหละค่ะ คนเราทำอะไร ถ้าหนึ่งคน เขาเรียกอะไร มันไม่มีความลับในโลกอะสองคนขึ้นไปความลับมันย่อมไม่มีในโลกอยู่แล้วค่ะ เพราะตอนนี้มันเป็นโลกของการสื่อสารทางโซเชียลกัน มันไปไม่รู้กี่จีกันแล้วเนาะ แล้วก็สิ่งที่เราติดตามข่าวมานี้ก็จะเห็นคำว่าเยาวชนเนี่ยเกิดขึ้นมากมายใช่ไหมคะ หลายปีมานี้มีแต่การออกมาปกป้องเยาวชนทำผิด หรือยุยงเยาวชนออกไปทำผิดกฎหมาย แล้วบอกว่ามีกฎหมายคุ้มครองเยาวชน ต่อให้ทำผิดแค่ไหน เยาวชนก็ยังมีกฎหมายคุ้มครองสิทธิของเยาวชนอยู่ เพราะยังเป็นเด็ก แต่ถ้าเยาวชนทั่วประเทศเนี่ยมีแนวความคิดแบบนี้ถูกฝังแนวความคิดแบบว่า ฉันเป็นเด็กเป็นเยาวชนทำผิดอะไร โทษที่ได้รับจะไม่หนัก เมื่อถูกฝังแนวความคิดแบบนี้มาก ๆ ทั่วประเทศเนี้ยถ้าสังคมเราเป็นแบบนี้ แล้วจะมีเยาวชนที่เป็นนะคะ แนวเขาเรียกสังคมที่มีเด็กรุ่นใหม่ เป็นคนที่จะนำพาประเทศของเราไปในทางที่ดีได้อย่างไร เมื่อมีแนวความคิดว่า จากเยาวชนเนี่ยทำอะไรผิดแล้วไม่ต้องรับโทษ ถึงมีก็ได้รับน้อย และจะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งออกมาปกป้องสิทธิคำว่าเยาวชนเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ เสียงนกร้องนะคะ <laughs> แตกรังกันใหญ่เลย ลมมาแล้วก็เสียงร้องนะคะ เนี่ยแหละค่ะมันเป็นอะไรที่กฎหมายให้สิทธิเกินไปพอให้สิทธิเกินไปคำว่าเยาวชน มันก็เลยคิดได้แค่ว่าฉันเป็นเยาวชน ฉันจะทำอะไรก็ได้ไม่ผิดกฎหมาย ถึงผิด ก็ยังมีข้อกฎหมายรับรองว่ายังเป็นเยาวชนได้รับโทษน้อย มันควรจะเปลี่ยนแปลงข้อกฎหมายได้แล้ว เมื่อทุกคนเกิดมามีสิทธิความเป็นคนเป็นมนุษย์เหมือนกันเนี่ย กฎหมายที่คุ้มครองทุกคนก็ต้องเท่าเทียมกันทุกข้อกฎหมายที่มีในรัฐธรรมนูญ อย่าอ่อนให้กับใครคนใดคนหนึ่ง เพื่อเรียกร้องในสิ่งสิ่งนั้นให้กับคนอีกคนหนึ่ง แล้วอีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งล่ะนะคะ ที่มีความเป็นคนเท่ากัน ควรได้สิทธิเท่าเทียมกันไหมทำผิดกฎหมายข้อนั้นก็ต้องได้รับตามกฎหมายข้อนั้นนะคะ ให้เท่าเทียมกัน มันถึงจะเรียกว่า ความเท่าเทียม ซึ่งกันและกันในสังคมเรา เมื่อสังคมเรามีความเท่าเทียมกันเนี่ย มันก็จะไม่มี ไม่แล้วเจบอกไม่ถูกอะ เป็นอะไรที่ กฎหมายมันเอื้อประโยชน์อะเอื้อประโยชน์ให้คำว่า เยาวชน เอื้อประโยชน์ให้คำว่า เยาวชนทำผิดแล้วไม่ต้องรับโทษเนี่ย หรือเอื้อประโยชน์ให้คนที่ทำผิด ไม่คิดอยากจะรับโทษนี่แหละค่ะ มันเป็นช่องโหว่มันควรจะตั้งข้อกฎหมายขึ้นมา ใครทำผิดก็ตามข้อกฎหมายที่ตัวเองออกไปทำคนอื่นถึงแก่ความตายด้วยเจตนา นะคะ มันควรจะเป็นโทษ ถ้าโทษประหารมันก็ต้องประหาร โทษจำคุกตลอดชีวิต มันก็ควรโทษจำคุกตลอดชีวิต ไม่ต้องมาเอื้อว่า เข้าไปกี่ปีได้ลดโทษ เข้าไปกี่ปีได้ลดโทษ ก็เหมือนบางคดีใหญ่แค่ไหน เข้าไปนะคะ ติด 50-60 ปี แค่ไหน 6 ปีก็ได้ปล่อยเนี่ย อย่างนี้ไม่เอาแล้วกฎหมายนะมันอ่อนค่ะ ควรจะเอากฎหมายที่ ชัดเจนไปเลย ไม่ต้องมีลดหย่อน คนมันถึงจะกลัวการทำผิด ถ้าคนไม่กลัวการทำผิดน่ะทำไปเดี๋ยวก็ได้ปล่อย ทำไปเดี๋ยวก็ได้ปล่อย มันก็ไม่กลัวกฎหมายกันแล้ว กฎหมายมันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ มันต้องทำอะไรให้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์ คนในประเทศมันถึงจะเคารพกฎหมายเท่าเทียมกัน เมื่อข้อกฎหมายข้อนี้ระบุชัดเจนว่าเท่านี้เท่านี้ต้องติดตามนั้น ห้าม ลดหย่อนโดยเด็ดขาด เมื่อคุณคิดจะทำผิด คุณย่อมรู้ว่ากฎหมายทุกตัวมีโทษเท่านี้เท่านี้ เมื่อคุณออกไปทำผิด คุณต้องได้รับโทษตามข้อกฎหมายที่ระบุโทษไว้นั่นแหละค่ะ มันถึงจะเท่าเทียมกันทางกฎหมาย คนในประเทศมันถึงจะเท่าเทียมกันด้านกฎหมาย เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดข้อกฎหมายให้ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ตามข้อกฎหมาย ถ้ามีการไปยกเว้นให้บุคคลใดบุคคลหนึ่ง กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แล้วความเท่าเทียมกันมันจะมีตรงไหน แล้วบางคนน่ะออกมาเรียกร้องสิทธิมนุษยชน แต่หนุนเด็กออกไปทำผิดกฎหมาย อันนี้ก็ไม่เอาเหมือนกันค่ะ อันนี้เลยตัวอันตรายกับสังคมเรา เพราะสังคมมันจะถูก ฝังหัวเลยแหละ ถูกฝังแนวความคิดเลยว่าออกไปทำผิดแล้วไม่ต้องรับโทษไม่ได้ มีความผิด เพราะยังเป็นเยาวชนอยู่เนี่ย นี่แหละค่ะ คือตัวอันตรายของสังคมในอนาคตข้างหน้า ถ้าเยาวชนคิดแบบนี้เยอะๆ แต่ มายเลิฟเจเจ ก็เชื่อมีเยาวชนอีกมากมายที่มีแนวความคิดที่ดี มีแนวความคิดที่สร้างสรรค์ เราสนับสนุนค่ะในส่วนนั้น แต่เยาวชนที่ถูกปลูกฝังแนวความคิดมาว่าฉันเป็นเยาวชนทำอะไรผิดโดยไม่ต้องรับโทษหนักเนี่ย แค่ไปดัดนิสัยดัดสันดาน เดี๋ยวก็ได้ถูกปล่อยมา แนวความคิดอย่างนี้ต้องไม่มีในสังคม มันถึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เมื่อกฎหมายมันแรง เยาวชนก็จะกลัวกฎหมายว่ากฎหมายนี้ที่เราออกไปทำเนี่ย มันไม่มีกฎหมายคุ้มครองเราเลยนะ เราทำอะไรผิด กฎหมายประหารก็คือประหาร กฎหมายตลอดชีวิตก็คือตลอดชีวิต ต่อให้เป็นเยาวชนเป็นเด็กเมื่อมันมีแนวความคิดว่ามันจะทำชั่วเนี่ย มันต้องออกกฎหมาย บังคับไม่ให้คิดในส่วนนั้นว่าต้องออกไปทำชั่วต้องออกไปทำเลว เมื่อมันมีกฎหมายควบคุมอยู่เนี่ย เยาวชนที่ไหนมันจะกล้าออกไปทำความผิด มันต้องเอากฎหมายที่แรง ประชาธิปไตยก็จริง ประชาธิปไตยมันก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไหม ทุกประเทศมีกฎหมายให้ทุกคนเคารพอยู่แล้ว อันนี้ฝากด้วยแล้วกันนะคะ กฎหมายต้องเป็นกฎหมาย อย่าเอื้อกฎหมายให้กับ คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง กฎหมายมันก็ต้องเท่าเทียมกันทุกกลุ่มทุกคน ไม่ว่าคุณจะอยู่ชนชั้นไหน กฎหมายย่อมเป็นกฎหมาย เมื่ออยากเห็นกฎหมาย ให้มันศักดิ์สิทธิ์ คนที่ นะคะ มีความ รับผิดชอบในด้านกฎหมายเนี่ย มันต้องเอากฎหมายให้เข้มแข็ง ประชาชนมันถึงจะอยู่ร่วมกัน โดยสันติ โดยสงบสุข โดยไม่มีภยันอันตรายมา เกินเขาอะมาล่วงเกินเขาน่ะ เพราะกฎหมายมันแรง คนย่อมกลัวกฎหมายที่แรง เมื่อไหร่กฎหมายอ่อนน่ะ คนก็มักจะออกไปทำความผิดเสมอนั่นแหละ กฎหมายต้องเป็นกฎหมายค่ะ คนที่รักษากฎหมายก็ต้องเอากฎหมายเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่เอากฎหมายไปบิดเบือน เพื่อช่วยเหลือใครคนใดคนหนึ่ง เพราะคำว่าเครือญาติพี่น้อง ลูกพี่ลูกน้อง รุ่นน้อง รุ่นพี่ หรือ องค์กรเดียวกัน องค์กรรู้จัก องค์กรสนิท องค์กรอะไรพวกนี้ มันไม่ควรจะมีในสังคมได้แล้ว นะคะ กฎหมายมันก็ควรจะเป็นกฎหมาย กฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ก็คืออยู่ที่กฎหมายนั้น แรงและก็เด็ดขาด มันถึงจะเป็นกฎหมาย ถ้ากฎหมายที่ยังอ่อนปวกเปียก เอื้อประโยชน์ต่อคนใดคนหนึ่ง กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง กฎหมายมันจะศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร ฝากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องคิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนด้วยแล้วกันว่าคำว่าเยาวชน มันไม่ควรจะเอื้อประโยชน์ให้เอาเยาวชน เอาข้อคำว่าเยาวชนไปทำผิดกฎหมาย คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ